คุณปื๊ด ขอกราบถวายปัจจัยหลวงปู่ 2,500 บาท แล้วก็พระอาจารย์อีก 2,500 บาท ขอหลวงปู่และพระอาจารย์ได้โปรดเมตตา อวยพร เพื่อความเจริญก้าวหน้าทั้งทางโลกและทางธรรม แก่น้องปีด้วยเถิด สาธุเจ้าค่ะ
ทำบุญวันเกิดนะ <coughs> ตะกี้โยมก็มาทำบุญวันเกิดเนาะ เกิด ทั้งทางกรุงเทพทั้งทางอุดรนะ <coughs> สมัยก่อนอยู่ <coughs> กับครอบครัว ถึงวันเกิด ก็จะได้มีโอกาสทำบุญ กับหลวงตา เรียกว่าวัน ทุกเดือน ทำทุกเดือนอยู่เป็นประจำ ถ้าเป็นวันเกิดนี่ก็จะส่งปัจจัยมาทำบุญกับท่านเป็นพิเศษ สมัยที่ยัง <coughs> เรียนอยู่ ทำงานอยู่ <coughs> ทุกๆวันเกิด โดยมากก็จะตั้งใจเป็นพิเศษ ตั้งใจ ปีนี้จะทำอะไรดีขึ้นมาอีก ยังไม่เคยถือศีล อย่างมั่นคง การไม่ได้ผิดศีลอะไร ก็เป็นข้อดีแบบหนึ่ง แต่ถ้าการตั้งใจที่จะรักษา เป็นพิเศษ เช่นตั้งใจจะรักษาศีลห้าให้ได้ อันนี้ก็เป็นความตั้งใจที่พิเศษขึ้นมา พอเวลาตั้งใจปุ๊บเนี่ยมันจะมีความยากเกิดขึ้น จิตใจเราเองมันจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ จะไหวไหมจะอย่างโน้นอย่างนี้มันจะขึ้นมาเลย แต่ถ้าเราไม่ได้ตั้ง มันก็เป็นไป แบบปกติธรรมดา พอตั้งปุ๊บมันจะได้ต่อสู้ขึ้นมาทันที <laughs> ท่านถึงมีว่าอธิษฐานบารมี สัจจะบารมี เพราะฉะนั้นพอถึงวันเกิด เราก็ มักจะตั้งอธิษฐานอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง แล้วก็พยายามรักษาคำอธิษฐานนั้นๆการจะรักษาได้ก็ต้องมีสัจจะ มาบังคับไว้ อันนี้ จะทำให้เรา รุดหน้า <coughs> ความดีประเภทต่างๆเราจะรุดหน้าขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรายังไม่เคยสวดมนต์ก่อนนอนเพราะเราคิดว่า มีเวลาน้อย เราทำการทำงานหนักหนามาพอถึงเวลานอนอยากนอนเลยอย่างนี้ ถ้าเราไม่ตั้งขึ้นมาเป็นพิเศษว่าเราจะพยายามทำให้ได้ เราก็จะเป็นเหมือนเดิมไปตลอด แต่ทั้งที่ชีวิตที่มีค่าของเราทั้งวันเนี่ย อาจจะไม่มีค่าเลยก็ได้ เมื่อเทียบกับการสวดมนต์ไหว้พระกลางคืน ในอะไร มีในตำราใน <coughs> ประวัติเนี่ย ว่าค้างคาวใช่ไหมหลวงพ่อ ได้ยินเสียงสวดมนต์ มีความพออกพอใจได้ยิน เผอิญเป็นช่วงสิ้นอายุไขตกลงมาตายได้ไปเกิด ใน ชั้นที่สูงกว่าพวก ชั้นเทพเทวา ได้ด้วยความพอใจ ในขณะเป็นผู้ฟังอย่างเดียวนะฟังก็ไม่ได้สับได้แสงแต่มีความยินดี ในเสียงที่เป็นเสียง ที่เป็นมงคล เสียงสวดมนต์ทำไมเป็นมงคลก็เป็นการกล่าวถึงคุณ พระคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ซึ่งมีพระคุณอย่างมากมาย ผู้ที่จะเห็นพระคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างเต็มที่เลยก็คือพระอรหันต์ผู้สิ้นกิเลส เพราะว่าท่านเป็นผู้ ได้รับประโยชน์โดยตรง จากธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วท่านก็น้อมนำมาปฏิบัติเป็นลำดับไป ตั้งแต่คุณธรรมประเภทนั้นประเภทนี้ไล่มาเพราะฉะนั้นท่านก็เป็นผู้ประจักษ์พยาน ดูจากที่เราได้ยินได้ฟังประวัติครูบาอาจารย์ พอท่านบรรลุธรรม พอบรรลุธรรมในคืนนั้นเนี่ย กราบพระพุทธเจ้ากราบทั้งคืน เรียกว่าหลับไม่ได้หลับไม่ลง เพราะว่าความหลับไม่ได้เป็นความ สุขยิ่งกว่าความพ้นไปจาก ทุกข์ พ้นไปจากวัฏวน ด้วยอำนาจแห่งธรรมที่ ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นลำดับมา ท่านกราบได้ทั้งวันทั้งคืน เพราะฉะนั้นท่านการกราบก็คือการบรรยายคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในตัวแล้ว ไม่งั้นจะไปกราบอะไร ไม่ได้กราบด้วยความโง่งมงาย ท่านกราบด้วยความซึ้ง ว่าปฏิบัติตามหนทางนี้แล้ว ผล ปรากฏขึ้นมาในจิตในใจ เป็นความ โล่งเป็นความสุขเรียกว่าเป็นบรมสุขสุขใดๆก็ตามไม่มีในโลกทั้งหลาย ในโลกแห่งสมมุติทั้งหลาย สุขในสัตว์ประเภทต่างๆ ที่เรียกว่าสุขสุขจากการอยู่การกิน การหลับการนอน การมีทรัพย์สมบัติการมีบริวารการมีอำนาจ การ คิดอะไรก็ได้มาเลยอย่าง เทพเทวาเนี่ยท่านคิด มีความผาสุกทางเรียกว่า อะไรเสวยสุขโดย ทันทีทันใด เรียกที่เรียกว่าสุขประเภทเหล่านั้นเหล่านั้นหรือสุขจาก อำนาจของ ฌาน การทำจิตทำใจให้สงบระงับด้วยอำนาจของสมาธิ สุขเหล่านี้ สู้สุขที่ท่าน ถึงที่สุดแห่ง ทุกข์ก็คือความเป็นผู้พ้นจากกิเลสน้อยใหญ่ได้เทียบกันไม่ได้เลย เพราะนั้นนี่แหละท่านจึงได้ซึ้งในคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อันนี้ผู้ที่กล่าวคำสวดมนต์ก็คือกล่าวเหล่านี้ เรายังไม่ซึ้งในวันนี้ แต่เรากำลังจะเริ่มเพิ่มความซาบซึ้งเพิ่มความ เห็นคุณเป็นลำดับไป ตั้งแต่เริ่มต้นสวด ตามแบบไปก่อน ต่อมาประพฤติปฏิบัติธรรม มีเหตุการณ์ที่มากระทบกระทั่งแล้วเราสามารถแก้ใจเราได้ กระทบกระทั่งไปในทางใดเราแก้ใจของเราให้สงบ ร่มเย็นเป็นปกติอยู่ได้ ไม่ดิ้นรนไปตามเรื่องราวเหล่านั้น อันนี้ เราก็เริ่มเห็นคุณค่าแล้วโอ้นี่บทสวดมนต์บทนี้ได้กล่าวแบบนี้ นี่ เรียกว่าอะไร เวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาอะไรเหล่านี้จริงๆเรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่สอนทั้งนั้น พอกล่าวถึงเวทนาก็เรื่องของใจเรา ความสุขความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากใจเราเนี่ยเป็นของไม่เที่ยงนะเป็นอนัตตานะอย่างนี้ก็คือความหมายนี้แหละ ถ้าเราไม่มองแบบนั้นเราก็เวลามีสุขมีทุกข์เกิดขึ้นในจิตในใจเราถือเลยยึดถือเลย เราไม่ได้มองว่าอนิจจัง ถ้าเราพิจารณาอะไรเป็นอนิจจังความยึดถือจะน้อย อันนี้เราไม่พิจารณาแบบนั้น เห็นอะไรที่ผ่านเข้ามาเราถือเป็นเราเราถือเป็นของเรา มันก็มีแต่ความยึดมั่นมันก็ทำให้เราทุกข์ไปหมด มันทำให้เรามีแต่ความทุกข์ความ เศร้าหมองในจิตในใจจากความยึดมั่นในสิ่งเหล่านั้นยึดมั่นในความโกรธเนี่ยใครๆก็เห็นอยู่แล้วว่าทุกข์ ยึดมั่นในความรักในความหลง ในความผูกพันต่างๆทุกข์หรือไม่ทุกข์ก็พิจารณาดูเอา เนี่ยลองดูมองดูสิ่งต่างๆรอบตัวปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคม เกิดขึ้นทุกข์เพราะโลภไหม เกิดขึ้นเพราะรักไหมเกิดขึ้นเพราะหลงไหมเกิดขึ้นเพราะโกรธไหมที่มันเกิดกัน ปัญหาในบ้านในเมืองก็เห็นชัดๆอยู่แล้ว คราวนี้ควรที่จะเกิด สิ่งเหล่านี้ขึ้นมาในจิตในใจของเราซะก่อนควรที่จะเกิดขึ้นมาแล้วเราเอาธรรมของพระเจ้ามาแก้ได้แก้ได้ เราจะไม่ซึ้งได้อย่างไร เพราะนั้นก็ต้องการสวดมนต์ของเราก็จะซึ้งไปเรื่อยแต่ก่อนสวดเพราะว่าสวดไปอย่างนั้นเองนกแก้วนกขุนทองไป สวดไปสวดไปเราแก้ใจไปด้วยเราแก้ใจไปด้วยแก้ใจไปเรื่องนั้นเรื่องที่หนึ่งแก้ได้อันนั้นแก้ไม่ได้แต่ก็ตั้งใจใหม่จะแก้ให้ได้ แก้เป็นลำดับไปทำไมจะแก้ไม่ได้ก็แก้ได้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ อย่างวันเกิดก็เป็นวันหนึ่งเราจะตั้งใจปีนี้ ตั้งแต่นี้ไป เราจะลดความโลภลงลดความโกรธลงเอาเป็นเรื่องเลยเรื่องนั้นเราหนักไปในทางนั้นเพราะฉะนั้นเราจะระงับลงไปให้ได้ภายในปีนี้ตลอดทั้งปี แล้วก็ประเมินดู พอถึงปีหน้าอ๋อเราทำได้ เราก็ตั้งขึ้นมาใหม่ในวันเกิดคราวใหม่ นี่แหละนี่จึงเป็นวันเกิดที่มีคุณค่าเป็นวันเกิดที่เราจะภูมิใจไปทุกๆวันเกิดเพราะเราได้สร้างความดี เราได้ อะไรทิ้งความไม่ดีออกไปจาก ชีวิตการเกิดของเราเพราะนั้นเกิดที่ใดก็ตามเป็นมงคลทั้งนั้นนี่อันนี้ เพราะว่าเราเป็นผู้ เดินตามร่องรอยของคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้เป็นลำดับไป นี่สมัยก่อน ก็อาศัยวันเกิดนี่แหละเป็นวันที่ทำคุณให้แก่ตัวเองอาศัยวันเกิดนี่แหละที่จะมาได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ เราควรจะทำมันนั้นเพื่อท่าน เราเกิดขึ้นมาได้ก็ด้วยท่าน เราไม่ได้เกิดขึ้นมา อะไร ผุดขึ้นมาได้เองนะ ที่เราก็ต้องอาศัยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟของพ่อของแม่นี่แหละทำให้เกิดมาเป็นธาตุสี่ดินน้ำลมไฟของเราเนี่ยท่านถือเป็นทรัพย์สมบัตินะมนุษย์สมบัติคำว่ามนุษย์สมบัติก็คือเรามีธาตุสี่ดินน้ำลมไฟของความเป็นมนุษย์ที่ครบถ้วนสมบูรณ์ สามารถที่จะใช้กายนี้ในการสร้างความดีได้ต่อไป เพราะฉะนั้นบางคนบอกว่าเกิดมาแล้วพ่อแม่ ไม่ได้อยู่ด้วยไม่ได้เลี้ยงดูไม่มีบุญคุณหรอกผิด 100% มีทรัพย์สมบัติคือร่างกาย ที่เราจะประกอบสัมมาอาชีพเราจะร่ำเรียนเราจะทำมาหากินหาเงินหาทองหรือเราจะสวดมนต์ไหว้พระนั่งภาวนาก็อาศัยอันนี้แหละทรัพย์สมบัติธาตุสี่ดินน้ำลมไฟที่ท่านให้มา เกิดมาแล้วท่านทิ้งไปเลย ก็ไม่ควรจะไปโกรธไม่ควรจะไปถือโทษเพราะเรามีทรัพย์สมบัติของเราแล้ว แล้วทำไมเราถึงถูกทิ้งก็ต้องมาพินิจพิจารณาดูพระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเรามีกรรมเป็นของของตนเรามีกรรมเป็นแดนเกิดเราเป็นกรรมมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นผู้ให้ผล เพราะฉะนั้นเราให้ผลแบบอะไรให้ผลแบบเกิดมาแล้วไม่มีใคร เป็นลูกกำพร้าก็กรรมให้ผลเราแหละเป็นผู้สร้างกรรม ไม่ใช่พ่อแม่เป็นผู้สร้างกรรมนะตัวของเราเองเป็นผู้สร้างกรรมให้เกิดขึ้นแก่เรา เราจึงได้มาเกิดขึ้นในครอบครัวแบบนี้เย่าเรือนแบบนี้สังคมแบบนี้ บรรยากาศแบบนี้ด้วยอำนาจกรรมของเราเองเพราะนั้นจึงไม่โทษใครสำหรับผู้ที่เข้าใจ ในครั้งพุทธกาลจึงมีบรรดา ผู้ที่เกิดมาสมบูรณ์บ้างไม่สมบูรณ์บ้าง สูงต่ำดำขาว แตกต่างกันไปท่านไม่ได้มาโทษ สิ่งเหล่านั้นเลยเมื่อท่านเข้าใจแล้วนะท่านโทษกรรมกรรมที่ตัวเองได้ก่อไว้ เพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรล่ะท่านบอกเรามีกรรมเป็นที่พึ่งเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราพึ่งกรรมเราทำกรรมดีกรรมดีจะเป็นที่พึ่งของเราเราทำกรรมชั่วกรรมชั่วก็จะลงโทษให้ผลแก่เราไม่ได้ว่าเป็นที่พึ่งได้เพราะเราหวังพึ่งก็คือหวังพึ่งสิ่งที่ดีงามเราก็ไม่หวังพึ่งอะไรที่มันแย่ๆทั้งหลายอ่ะนะเราก็หวังพึ่งสิ่งที่ดีงามเพราะฉะนั้นเรารีบสร้างกรรมดีของเราให้มากเข้ามากเข้ากรรมดีเหล่านี้แหละจะมาเป็นที่พึ่งของเราได้อย่างแท้จริงถึงยามตกทุกข์ได้ยากถึงยามลำบากเนี่ยอำนาจแห่งกรรมดีเราก็จะให้ผลให้ผลเพราะคอยติดตามที่จะให้ผลอยู่นี่เรามีกรรมเป็นผู้ติดตามคอยติดตามเราตลอดเมื่อเราทำสิ่งที่ดีที่งามมาตลอดเมื่อเราทำสิ่งที่ไม่ดีลองพูดไม่ดีมาสักประโยคสิด่าว่าใครก็ได้ ให้ผลทันทีติดตามทันทีไปด่าว่าเขารุนแรงปุ๊บเขาแจ้งความดำเนินคดีได้เห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวมีกรรมเป็นผู้ให้ผลตลอดทั้งปัจจุบัน ทั้งติดตามไปถึงอนาคตการได้ เนี่ยด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกรรมเพราะนั้นผู้ที่ท่านเข้าใจเหล่านี้ท่านไม่ไปโทษอะไรใครอื่นเท่าไหร่ ทำไมเราถึงเจอแต่เรื่องร้ายๆกรรมเราเพราะนั้นแล้วทำไมเราจะเจอเรื่องดีสร้างกรรมดีตั้งแต่นี้เอาให้ยิ่งเอาให้มากเราไม่ค่อยจะทำได้เลยเรารู้อยู่ว่าอันนี้ไม่ดีแต่เราเผลอไป ตั้งอธิษฐานตั้งสติมีสัจจะ เรานี้แล้วเราก็จะดีขึ้นเป็นลำดับไป คนที่จะดีได้ต้องหาจุดอ่อนตัวเองต้องดูว่าเรามีจุดอ่อนอะไร ถ้าเราดูไม่ได้สังเกตได้ไม่รอบ เราก็อาศัยกัลยาณมิตรคำว่ากัลยาณมิตรคือมิตรที่ชี้ ทางที่ถูกที่ควร ไม่ใช่มิตรเพื่อเชียร์กัน เธอโกรธน้อยไปนะเรา ถ้าเป็นเราเราเอาหนักกว่านี้อีกนะ <laughs> อย่างเงี้ยไม่ใช่กัลยาณมิตรกัลยาณมิตรก็คือผู้ที่ต้องคอยดึงกันในทางที่ดีงามคอยปรามกันในยามที่จะผิดพลาด คอยให้กำลังใจกันในยามที่ท้อแท้อ่อนแอให้กำลังใจที่จะเป็นคนดีนะไม่ใช่ให้กำลังใจเพื่อที่จะไปเอะอะมะเทิงเล่นงานใครอะไรอย่างนี้ไม่นะอันนี้ นี่พูดถึงสมัยก่อน ก็อาศัย สิ่งเหล่านี้แหละเป็นกัลยาณมิตรนะกัลยาณมิตรที่ชัดที่สุด นะไม่นับความเป็นลูกของพ่อของแม่นะก็เป็นกัลยาณมิตรให้แก่พ่อแม่ เนี่ยเพราะว่า จุดนั้นท่านมีจุดอ่อนอะไรเราสังเกตเราก็อาศัยวันเกิดเรานี่แหละวันนี้เป็นวันเกิดเราจะทำอันนั้นเพื่อท่านขอให้ท่านทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ไหมนี่ก็อาศัย อุดจุดอ่อนให้พ่อให้แม่นี่ก็ได้ทำแบบนี้มา แต่ที่ทำมากๆหน่อยเพราะท่านคือพ่อแม่เราก็ไม่ก้าวล่วงท่านมาก ก็เรียกว่าทำด้วยความเคารพด้วยความอ่อนน้อมต่อท่านแต่สำหรับบรรดา ผู้ที่พอจะฟังกันบ้างเช่น หลานๆน้องๆแบบนี้นี่ก็เอามากหน่อยเอามากหน่อยก็คือมีอะไรก็ได้ช่วยเหลือได้เป็นกัลยาณมิตรคอยแนะนำอันนี้ไม่ดีอย่าไปทำอันนี้ดีทำให้มากอันนี้ไม่ถนัดช่วยสอนได้ทำอย่างนี้มาตลอดไม่เคยเงินไม่เคยเหลือเลยนะ เงินเนี่ย ไม่ได้ใช้ประโยชน์ตัวเองเลย หลานๆเนี่ยมีของเล่นได้นี่ไม่มีของเล่นเลยเพราะอะไรเพราะเอาเงินไปให้หลานเอาเงินไปซื้อสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ ในแต่ละวันในแต่ละเดือนเพราะนั้นของเล่นตัวเองเนี่ยแทบไม่ปรากฏเลยมันนึกย้อนดูเอ๊ะเรามีของเล่นอะไรเราเห็นหลานนี่มีของเล่นตลอด <laughs> ก็หลานมีของเล่นจากพ่อแม่เขาแต่ของอื่นที่เกินกว่านั้นก็จากเราอย่างนั้นเถอะเนี่ยทำไมต้องทำแบบนั้นเพราะอยากจะดึงหลานให้มาในทางที่ดีดึงหลานด้วยคำสอนอย่างเดียวไม่มีน้ำหนักต้องดึงด้วยอำนาจแห่งทานเนี่ยก็ได้ทำ ทั้งทานทางด้านวัตถุเนี่ยทำมากที่สุดแหละกับหลานเปรียบเป็นลูกได้เลยได้คิดได้อ่านวางแผนให้เหมือนกับวางแผนชีวิตเลยจะเรียนอย่างนั้นจะทำอันนั้นจะอันนั้น อันนั้นยังไม่ดีอยู่คอยสอน มีความโกรธความเกลียดเกิดขึ้นคอยปลอบอย่าไปทำอย่างนั้นอย่าไปคิดอย่างนั้นเลยบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่หนักหนานะที่น่าโกรธจริงๆแต่เราไปยุให้โกรธขึ้นไม่ได้มีแต่ระงับดับไฟแห่งความโกรธให้แก่เนี่ยได้ทำหน้าที่เป็นกัลยาณมิตรอย่างนี้ตลอดมา นั่นแหละได้ทำหน้าที่เหล่านี้เรื่อยมา พยายามใช้ชีวิตเรายังเข้ามาบวชไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างนี้ ใช้ความดีทุกรูปแบบให้เป็นประโยชน์ที่สุดเพราะนั้นจึงได้ทำหน้าที่จึงได้เอามาเล่าได้ในครั้งนั้นสมัยเรียนทำเพื่ออาจารย์ทำเพื่อเพื่อนทำเพื่อหลานพูดได้เต็มปากเงินเดือน จบเรียนอะไรทำการทำงานออกมาเงินแต่ละเดือนเนี่ยเราจะอยู่กับพ่อกับแม่เราแค่ชั่วกาลชั่วเวลาเพราะนั้นยกเงินเดือนให้พ่อแม่หมดเนี่ยอันนี้ทำเดือนแรกนี่ได้มาเท่าไหร่แจกจ่ายอะไรพ่อแม่แล้วก็ญาติพี่น้องปู่ย่าตายายนะอันนี้ได้ทำอย่างนั้นเดือนต่อมาให้พ่อแม่หมดตลอดเลยจนกระทั่ง จบการทำงานเข้ามาบวชพอมาบวชแล้วเนี่ยมีคนมาถวายนี่ยกให้ครูอาจารย์หมดไปอยู่กับหลวงปู่แบนยกให้หลวงปู่แบนหมดอยู่กับหลวงตายกให้หลวงตาหมดเนี่ยทำอย่างนี้มาตลอดเลยนะทำมาโดยที่ไม่ได้มีใครมาแนะมาสอน ทำมาด้วยความรู้สึกว่าอยากจะตอบแทนคุณอยากจะตอบแทนคุณคือทำจากจิตจากใจไม่ได้มามีใครมาบอกว่าถึงปีนั้นทำอย่างนั้นถึงปีนี้ทำอย่างนี้ไม่มีมีแต่นี่แหละแนะคอยแนะนำสอนน้องสอนหลานสอนผู้ที่เกี่ยวข้อง ด้วยความหวังดีไม่ได้คิดจะไปสอนเพื่อที่จะมากำลาบเอามาเป็นลูกน้องไม่คิดอย่างนั้นแต่คิดด้วยความจริงใจอย่างพ่ออย่างแม่อย่างนี้จะเอาท่านมาเป็นลูกน้องอะไรเนี่ยก็ทำด้วยความเคารพด้วยความอยากที่จะ หาความดีเข้ามาในบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเราทุกรูปแบบไปอันนี้เพราะวันหนึ่งเราจะต้อง ตายจากกันนะตายจากกัน พรากจากกันว่างั้นเถอะเพราะนั้นก่อนที่จะพรากจากกันทำทุกสิ่งทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบแก่ท่านเพราะนั้นเมื่อถึงวันที่พรากจากกันก็พรากด้วยความไม่เศร้าหมองในใจเพราะเราทำหน้าที่สุดความสามารถที่เราจะทำเพื่อท่านอันนี้นี่ก็ได้ทำหน้าที่เหล่านี้เลยมาแต่ก็ยังไม่พอหรอกเนาะนะก็ยังต้องทำต่อไปกับบรรดาเพราะนั้นพวกเราทั้งหลายก็ขอให้เอาวันแบบนี้แหละวันเกิดบ้างวันปีใหม่บ้างวันอะไรบ้างเอามาเป็นเครื่องอบรมบ่มนิสัยตัวของเราแล้วลองคิดดูจะดีขึ้นมาได้ไหมเอาลองดูแล้วลองดูเราเป็นผู้พิสูจน์ธรรมะของพระพุทธเจ้าว่าเราทำความดีข้อนี้เราตกต่ำลงปีนั้นเราตกต่ำลงหรือเราจะเจริญขึ้นจากความดีนี้เจริญขึ้นจากความดีนี้ตัวเราเองจะเป็นผู้พิสูจน์นี่ที่ท่านเรียกว่าอะไรสันทิฏฐิโกเป็นปัจจัตตังก็จะเป็นปัจจัตตังเป็นผู้รู้เองเห็นเองเป็นผู้พิสูจน์ด้วยตนเองเป็นลำดับไปเป็นลำดับไปด้วยตัวของตัวเองโอ้ทำข้อนี้แล้วดีจริงๆเมื่อเรามาใช้ธรรมะข้อนี้แล้วเจริญก้าวหน้าจริงๆอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นจะเป็นไปได้เองแต่ตัวเองต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองเอาละวันนี้ก็สมควรแก่เวลา
รับพร ยะถาวาริวหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกภลวัฏโกวนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคภยาเวราโสกาสันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภะยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพธังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทาโสทิภวันตุเต